กฎแห่งกรรมเป็นหลักธรรมสำคัญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดลุ่มลึกซับซ้อน ดังที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า เรื่องของกรรมนี้เป็นอจินไตย เป็นเรื่องที่ไม่ควรคิด เนื่องจากเหนือวิสัยเกินกว่าที่ปุถุชนธรรมดาจะคิดค้นด้นเดาเอาได้ด้วยสมองหรือสติปัญญาของตนเองได้ แม้กฎแห่งกรรมจะมีความสลับซับซ้อนเพียงใดก็ตาม ก็ยังคงเป็นไปตามหลักการของเหตุและผลที่สามารถสืบค้นหรือทำความเข้าใจตามได้ เพียงแต่การจะทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงได้นั้น จะต้องอาศัยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งก็หมายความว่ากฎแห่งกรรมที่เป็นอจินไตยไม่ใช่เรื่องที่เหลือวิสัยสำหรับผู้รู้แจ้งแทงตลอด ในธรรมดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ยังไม่มีใครจะหลีกพ้นไปได้ ถ้าจะกล่าวให้ง่ายก็คือ ทุกชีวิตที่ยังต้องเวียนว่ายในสงสารวัฏ ล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจของกฎแห่งกรรม ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้มีแนวทางและดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ความหมายของกรรม กรรมคืออะไร ในทางพระพุทธศาสนากรรมแปลว่าการกระทำโดยเจตนา ซึ่งสามารถกระทำสามทาง คือ ทางกาย ทางวาจา และทางใจ อาจแบ่งได้สองประการ คือกรรมดี หรือกุศลกรรม และกรรมชั่ว หรืออกุศลกรรม เมื่อกระทำกรรมแล้วจะเกิดวิบาก กรรมดีหมายถึงอะไร กรรมดีหมายถึงการกระทำโดยสุจริต ทางกายทางวาจาทางใจเรียกว่ากุศลกรรม หรือบุญ เช่นการให้ทาน การรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น บุคคลผู้ทำกรรมดีใจย่อมผ่องใสเป็นสุข ทั้งทางกายและทางใจ เป็นทางมาแห่งบุญกุศล กรรมชั่วหมายถึงอะไร กรรมชั่วหมายถึงการกระทำโดยทุจริต ทางกาย ทางวาจา ทางใจ เรียกว่าอกุศลกรรม หรือบาป เช่นการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม เป็นต้น บุคคลผู้ทำกรรมชั่วใจย่อมเศร้าหมอง เดือดร้อน เป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ เป็นทางมาแห่งบาปอกุศล วิบากกรรมคืออะไร วิบากแปลว่าผล ดังนั้น วิบากกรรมจึงหมายถึงผลของกรรมทั้งดีและชั่วที่เราได้กระทำลงไปแล้ว เกณฑ์การจำแนกกรรมดีและกรรมชั่ว เนื่องจากกรรมหรือการกระทำสามารถทำได้สามทาง คือทางกาย ทางวาจา และทางใจ ดังกล่าวข้างต้น ในพระพุทธศาสนาเราจำแนกกรรมดีทั้งสามทางด้วยหลักธรรมที่มีชื่อว่า กุศลกรรมบท 10 และจำแนกกรรมชั่วทั้งสามทางด้วยหลักธรรมที่ชื่อว่า อกุศลกรรมบท 10 วงจรของกิเลส กรรม วิบาก เป็นกลไกที่น่าเรียนรู้ เพราะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่กระบวนการเกิดกรรมและการให้ผลของกรรมหรือวิบาก อันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดในแต่ละชาติแล้วมาประสบกับความทุกข์ วงจรของกิเลสกรรมวิบากนี้มีจุดเริ่มต้นที่กิเลสที่มีอยู่แล้วในใจ โดยที่กิเลสจะเข้าไปบังคับให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทำกรรมชั่ว เมื่อทำไปแล้วจะเกิดเป็นผลแห่งการกระทำที่เรียกกันว่าวิบาก